ชัดดีแล้วกล่อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรัก และก็ FC สาวน้อยสุขุมสุขคนนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นนะครับ ตอนนี้รายงานสถานการณ์
รถตู้สาว
ขณะนี้เวลาประมาณ6 โมงกว่าพี่น้อง หลังจากที่เก็บของจากเขาตะโล ทีมงานรถบัสและก็ทีมงาน หกล้อนะครับ รถบัส5 คัน6 ล้อ5 คันก็ได้เข้ามาเติมน้ำมันจากปตท.พัทยาครับพี่น้อง6 โมงกว่าแล้วครับ กำลังจะเดินทาง วันนี้เดินทางกิโลมาแล้วน้อย จากโลมานี่
600 กว่า
เติมน้ำมันเท่าไหร่มานี่
3,200
3,200สุพรรณเลยบ่
ค่าละ3,200 บาท
โอ้
600 กว่าโล
600 กว่าโล
แม่น
มื้อนี้เข้าสำนักงานเนาะไปตั้งหลักก่อนแม่นบ่
แม่นตั้งหลักสำนักงานไม่อยากกลับแต่ก็ต้องกลับ
เดี๋ยวจะว่า
เพราะพิษโรคร้าย
เดี๋ยวจะว่ากันเนาะ
เดี๋ยวจะว่ากันเดี๋ยวจะว่ากัน
วันที่14 15
น่าจะบ่อันตรายคือแต่ก่อนนี่หรอกมั้ง น่าจะบ่ได้สั่งปิดชัตดาวน์ประเทศคือแต่ก่อนนี่หรอก
รถครัวก็มาครับรถครัว <laughs> ตอนนี้มาเติมน้ำมันเตรียมความพร้อมออกเดินทางพร้อมกันเนาะ
แม่นครับ
เจอกันที่สำนักงานพุ่นละ
ไปทางไหนเหรอ
ฮะว่าจะขึ้นทางเขาปักเขาปักนำกันมันใกล้กว่านะ
เขา เขาปักยังใกล้ ถ้าไปทางกรุงเทพฯมันเวิ้งโพด
แม่นแม่นแม่น
สิฮอดวังน้อยแล้ว
เออ
ตอนนี้ทางเส้นตรงอยู่แล้ว
โอ้หนาวหนาวครับพี่น้องทางพัทยาหนาวเลยเดินทางจากพัทยาไปบ้านแพงได้บัดนี้ครับโอ้ ปายุทธออกแล้วครับปายุทธกำลังจะไปแล้ว เจ๊ก่อนปายุทธ ออกน้ำหนาแล้วครับนะครับ เดี๋ยวทีมงานรถบัสกับลุงตู่กับสิทธิ์ย่อยตำหลังไปนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รอรถบัสเติมน้ำมันอยู่ครับ ก็เลย เก็บตกบรรยากาศความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเบิ่ง6 โมงกว่าแล้วพี่น้องนี่ครับตอนนี้ยังอยู่พัทยาอยู่ครับ บัดยามไปฮอดบ้านจะไหนจะสิท้ายฮอดให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อฮอดจากโมงจากยามครับ <coughs> โอ้ปั๊มน้ำมันปตท.พัทยาครับนะครับ บรรยากาศหนาวหนาวหนาวพี่น้องโอ้เมื่อคืนเนี่ยคนหลายอยู่ครับพี่น้องสนั่นไหวอยู่ครับ เลิกตี 2เมื่อคืนหลังจากที่เลิกแล้วเก็บของแล้วก็ แผนกเวทีกำลังตามมาน้ำหลังครับพี่น้อง คือว่าเพิ่นยังเก็บเวทีเกือบแล้วล่ะครับ อ้าวว่าไงครับ รอด้วยรอด้วยรอด้วย <laughs> พ่อครัวครับพ่อครัว ไปแล้วพ่อครัวก็ไปแล้ว ลุงตู่ก็จะหาออกความรถบัสนะครับ ไม่ได้บ่เดินทางคนเดียวครับสีค่อยๆไปน้ำกันครับวันนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่ร้อนเพราะมันมีงานครับ เดี๋ยวนอนตรงไหนก็จอดนอนตรงนั้นครับพี่น้อง คนมาเติมน้ำมันกับคู่ปอครับ แผนกเติมน้ำมันครับ ไปแล้ว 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 รถผู้ใหญ่บ้านนะครับ หัวหน้าหนุ่ยนำ โอ้ มื้อนี้เพิ่นคือบ่ถ่าว่า มื้อนี้คือไปก่อนวะ ปกติแล้วเนี่ยเพิ่นสิตามไปพร้อมกันเด้อมื้อนี้ สงสัยจะตามก้นป๋ายุทธไปนะครับพี่น้อง หัวหน้าสุขคนกู้ มีปอไซค์ครับ ถือเงินเป็นมัดๆ ครับ ทุกคน เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต การ์ดไม่ตกนะครูบอล การ์ดไม่ตกได้ ใส่แมสอย่างดีครับ อ้าว คันที่สองตามไป คันที่สองตามไป ครูปอเพิ่นเอารถมาเอง ครูปอครับ ครับ ขี่รถเก๋งมาได้ไหมครับ เอาคันที่สาม คันที่สาม เดินทางปลอดภัยสุขุสุขกันครับ โอ้ คือดีเลยว่ะ จักบาทนะเซ็ตกระจกนี่ ฮะ ครับ จักบาทนะเซ็ตกระจกนี่คือดีเลย
20 20
ของปั๊มหรือของตัวเอง
บ่ ของเขาครับ
โอ้ นึกว่าซื้อประจำของเจ้าของสุด
ยืมเพิ่นมา ยืมเพิ่นมา
โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ ไป ลุงตู่เป็นสองคันสุดท้ายล่ะ ให้รถบัสนำหน้าเหมือนกัน ค่อยไปนำกันเลยนะครับ พี่น้องมื้อนี้ครับ โอ้ย ว่าสิได้ไปต่อเนื่องแล้วได้กลับไปตั้งหลักก่อนพี่น้อง แล้วเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดจั่งว่ากันอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็รอเพิ่นอันนั้นก่อน เพื่อความปลอดภัยของทีมงานแล้วก็ทำตามกฎระเบียบที่เขาประกาศมาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอน 6 โมงกว่าๆ แล้วนะครับพี่น้อง <coughs> การงานก็ต่างกันเนาะ ทางนี้ก็ศูนย์อาหารเพิ่นก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มเก็บตรงเก็บโต๊ะจัดของแล้วครับ เตรียมห้องอาหารแล้วครับพี่น้อง ไปน้องเฮง น้องเฮงครับ น้องเฮงเดินทางปลอดภัยได้ไหมครับ พาพ่อตู่กลับบ้านอย่างปลอดภัยน้องเฮงเด้อ มื้อนี้ครับ เบิ่งสำรวจรถจักหน่อยก่อนพี่น้อง เคาะยงเคาะยางมึงจักหน่อยก่อน ตรวจสอบความเรียบร้อย เดินทางไกลขึ้นเขาได้มื้อนี้ครับพี่น้อง ขึ้นเขาปากปีนเขาได้มื้อนี้ สู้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  แล้วคันที่ 4 ก็ไปแล้ว ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ พี่น้องเอฟซีทางพัทยาครับ ที่ให้ความต้อนรับอย่างอบอุ่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ อึ๊บ กระเลิง รับแล้วกระเลิงนะ พาดคอแล้ว ไป เดินทางจะน้อยครับพี่น้อง ตามมาครับ โอ้ อยากมั่วจักหน่อยนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศการเดินทางจักหน่อยก่อนสิกลับครับ ให้มันฮอดสัก 10 นาทีก่อนเนาะ ไปเป็นขบวนแบบนี้ครับ ตามก้นกันไปเรื่อยๆ บ่ได้รีบเร่งครับวันนี้ครับ เพิ่นมาจอดตรงไหนก็จอดตรงนั้นแหละครับ <laughs> โอ้ย บรรยากาศเศร้าสร้อยพี่น้องเอ้ย แทนที่จะได้ไปงานต่อกัน บ่ได้ไปแล้วครับ เจอกันไม่ใช่ชาติต้องการนะ เจอกันเมื่อทีมงานต้องการครับ ตอนนี้กลับไปกะบ่แม่นสิไปเฮือนไผเฮือนมันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็บอสเพิ่นก็ประชุมแล้วว่า กลับไปนี่ก็ไปรวมกันอยู่ตัวอยู่บ้านแพง ไม่ให้กลับบ้านนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าสมมติว่ากลับบ้านแล้วนี่ เผื่อบางทีเขาประกาศ ไอ้อิหยังก็เขาฮ้องนะ เอาดาวบ่ครับ หรือหยัง น็อกดาวน์ น็อกดาวน์ มันสิมาบ่ได้นะ เขาสิกักตัว 14 มื้อนะพี่น้อง ก็เลยหนุ่มโจก็เลยว่า เดี๋ยวจะรับผิดชอบการอยู่การกินแล้วก็ความเป็นอยู่ของทีมงานทั้งหมดนะ เพิ่นว่าไม่ให้กลับบ้าน ให้อยู่ในสำนักงานนี่แหละ เผื่อบางทีมีงานได้ออกงานเราจะได้ไปพร้อมกันนะครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุข เวลาเราสุขก็สุขด้วยกัน เวลาเราทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะครับ เพิ่นว่า เตรียมสแตนด์บายไว้ครับ เผื่อมีงานมาปุ๊บจะได้ออกงานนะ ถ้ากลับบ้านแล้วเนี่ย ถ้าเขากักตัวแล้วมันจะมาไม่ได้นะพี่น้อง 14 มื้อมันสิเสียเวลานะเพิ่นว่าครับ อันนี้ก็แม่นความเพิ่นว่าอยู่ครับพี่น้อง โอ้ รถก็เริ่มหลายแล้ว วุ่นวันวุ่นวันแล้ว บรรยากาศเศร้าสร้อยอยู่ครับ ทีแรกว่าจะมาช่วยก็ว่าจะให้ ไม่ใช่เคาท์ดาวน์ ไม่ พักแรม พักแรมอยู่อันแถวๆ อันนี้แหละ อันมาบยางพรน่ะ ไอ้อะไรนะ สะพานสี่นะพี่น้อง เพิ่นว่าวันที่ 25 เพิ่นสิจัดให้สอดแจ้งเพิ่นว่าครับ เดี๋ยวการอยู่การกินเพิ่นว่าจะรับผิดชอบหมดทุกอย่าง แต่ทีนี้บอสโจกับผู้ใหญ่บ้านประชุมกันกับหัวหน้า เขาก็เลยว่าถ้าสมมติว่าเราพักแรมที่นี่ ถ้าสมมติว่าเขาล็อกดาวน์ขึ้นมาปุ๊บ เราจะเดินทางไม่ได้ว่าซั่นนะครับ มันจะยากนะ เพิ่นว่านะ ก็คือจะต้องกลับไปตั้งหลักบ้านแพงก่อน เผื่อมีอะไรมาปุ๊บ มันจะได้ไม่มีปัญหาเพิ่นว่า ถ้าสมมติว่าอยู่กรุงเทพฯ ถ้าเขาวันที่ 25 เขาประกาศล็อกดาวน์ เราจะกลับบ้านไม่ได้เพิ่นว่า ถ้ามีงานแถวบ้านนอกมันจะไปไม่ได้เพิ่นว่านะครับพี่น้อง บัดนี้ครับ ไปตั้งหลักอยู่บ้านแพง สมมติว่าวันที่ 25 24 25 26 นี่เบิ่งสถานการณ์ คันว่ามีหยังกะจั่งเดินทางลงมาใหม่ก็ได้เพิ่นว่านะครับ วันที่ 25 นี่ เห็นนั่นประยุทธ์ประกาศว่าทำการแสดงสอดแจ้งในที่หลังวัดสะพานสี่นะพี่น้อง แล้วก็วันที่ 26 ก็วัดยาซอมนะครับ ที่วัดที่เคยไปนะพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ เจอกันอยู่บ้านแพงพุ้นละ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ที่เข้ามารับตามรับชมครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็คือเก่าพี่น้อง อย่าอยู่ซื่อๆ นะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตู่เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อคลิปต่อไปนะครับเด้อ อย่าถิ่มอย่าปะเด้อพี่น้อง จั่งใดก็บ่มีงานก็สาวน้อยก็เวลาเฮ็ดคลิปก็เข้ามาเบิ่งแยงกันคือเก่านะครับพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปันคือเก่านะครับ ทีมงานสาวน้อย FC สาวน้อยสู่ผู้สู่คนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเด้อ ขอให้มีความสุข ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปี โชคดีตลอดไปเด้อสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดินทางก่อนครับพี่น้อง